ครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมขั้นตอนและเทคนิค ในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับติดตั้งนะครับในช่องตำแหน่งเดิมนะครับติดตั้งแบบไหนนะครับให้ได้มิติและเวทีเสียงที่ชัดเจน ยกระดับและเวทีเสียงนะครับและนอกจากนั้นนะครับเรามาดูเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ทำไมเราถึงต้องมาทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับเรามาดูครับหลังจากที่เราได้ทำการถอดเจ้าตัวแผงประตูออกมาแล้วนะครับเราก็จะเห็นโครงสร้าง นะครับโครงสร้างของเจ้าตัว body รถ นะครับแล้วก็เห็นตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange แล้วก็จะมีเจ้าตัวพลาสติกตัวนี้ นะครับปิดมานะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราทำการลอกเจ้าตัวพลาสติกตรงนี้มานะครับ ทำไมเราถึงต้องมาทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับอันดับแรกเรามาดูครับหลังจากที่เราทำการลอกเจ้าตัวพลาสติกออกมานะครับเราจะเห็นนะครับก็จะมีช่องต่างๆพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมทำการนะครับแกะตรงนี้นิดนึง นะครับ ครับเราก็จะเห็นนะครับโครงสร้างนะฮะ โดยเฉพาะเจ้าตัว ISUZU ตัว MU-X นะครับจะมีนะครับ ช่องนะครับ ต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมลอก ติดแป๊บหนึ่งเราจะได้เห็นนะครับโครงสร้างนะครับและตำแหน่ง ครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับ ครับหลังจากที่เราได้ทำการลอกเจ้าตัวพลาสติกออกมาแล้วนะครับเห็นนะครับเราก็จะเห็นโครงสร้างนะครับ โครงสร้างของเจ้าตัว body รถนะครับเราสังเกตนะครับจะมีโดยเฉพาะเจ้าตัว ISUZU ตัว MU-X นะครับก็จะมีช่องต่างๆนะครับค่อนข้างกว้างเพราะฉะนั้นเราติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปปุ๊บนะครับมันก็จะมีปัญหาเรื่องนะครับค่า leak ก็คือการรั่วไหลนะครับเวลาลำโพงทำงานปุ๊บนะครับก็เกิดการสูญเสียนะครับก็จะมีปัญหาเรื่องของ phase และนอกจากนั้นครับสิ่งที่เราทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไปนะครับหนึ่งเพื่อลดค่า leak การรั่วไหลนะครับลดค่านะครับการสั่นกระพือนะครับวันนี้เดี๋ยวผมมีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับมาทำการทดสอบนะครับว่านะครับก่อนที่เราทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เนี่ยนะครับเวลาติดตั้งเจ้าตัวลำโพงแล้วเนี่ยมันจะมีค่าเราเรียกค่าพวก vibration ก็คือการสั่นกระพือนะครับเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบนะครับโดยการเปิดนะครับตัวนี้จะเป็นลำโพงนะฮะเรามาทำการทดสอบฟังนะครับ เห็นไหมครับเราจะยินเสียงน้อยค่อนข้างเยอะเลยนะครับเห็นนะครับเป็นความถี่ที่เราไม่ต้องการเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราแบน eject ออกไปนะครับแล้วเรามาดูนะครับในส่วนตัวประตูที่เราได้ทำการติดตั้งไว้แล้วนะครับดูการทำเสียง นะการฟังได้มิติที่ดีนะครับไม่มีน้อยไม่มีความถี่นะครับที่เราไม่ต้องการพวกความถี่การสั่นกระพือพวก vibration นะครับปนออกมานะครับเราจะฟังนะครับได้มิติเสียงอะไรที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับนี่คือข้อดีนะครับและเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับในรถ ISUZU ตัว MU-X คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการ damp ในส่วนประตูชุดหน้านะครับ ครับสำหรับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange พร้อมกับเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับในรถ ISUZU ตัว MU-X คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรามาดูขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange เห็นไหมครับมีการสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นใหม่พร้อมกับทำการปรับองศา นะครับเพื่อทำการยกระดับเวทีเสียงนะครับและนอกจากนั้นเรายังได้นำเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link นะครับเข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับตัวนี้ มีความสำคัญมากนะครับต่อคุณภาพเสียงและนอกจากนั้นเรามาดูเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ลองดูกันให้ชัดๆนะครับเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ เลือกใช้แผ่น damp ซึ่งมีคุณภาพของยี่ห้อ Calibrate มาทำการติดตั้งนะครับพร้อมกับทำการสร้างเจ้าตัว enforcement เพื่อมาทำโครงสร้างเจ้าตัวแผ่น damp ให้มีความแข็งแรงและเพิ่มการยึดเกาะนะครับกับตัว body นะครับให้มีความแข็งแรงนะครับเพิ่มการยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้น หลังจากที่เราทำการสร้างเจ้าตัว enforcement เสร็จแล้วนะครับเรามาดูนะครับการซับเสียงนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดนะครับสาธิตนะครับเครื่องทดสอบดูนะครับ เห็นไหมครับ นิ่งมากๆเลยนะครับนี่คือขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange พร้อมกับเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ในรถ ISUZU ตัว MU-X คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเรามาดูในส่วนประตูชุดที่2ก็เช่นกันนะครับดูเทคนิคนะครับในการติดตั้ง นะครับและนอกจากนั้นนะครับมาดูนะครับขั้นตอนในการ damp นะครับ ตัว ISUZU ตัว MU-X นะครับจะมีรอยโค้งรอยเว้านะครับซึ่งจะประสบปัญหากันมากนะครับเวลาติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เสร็จแล้วนะครับจะต้องมาทำการผ่าแต่ดูความยืดหยุ่นนะครับของเจ้าตัวแผ่น damp Calibrate นะครับมีความยืดหยุ่นสูงนะครับจะยึดเกาะตามโครงสร้างของเจ้าตัว body รถนะครับแล้วเรามาทำการทดสอบนะครับการซับเสียงดูนะครับ เห็นไหมครับ นิ่งมากๆนะครับ ไม่มีค่าพวก vibration เลยครับ นี่คือขั้นตอนนะครับ และก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange กับเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ในรถ ISUZU ตัว MU-X คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติ แล้วทีเสียงกันดูนะครับ กับสำหรับขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange ชุดหน้าชุดหลัง รวมทั้งเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัว sub box นะครับก็ได้เห็นเทคนิคในการติดตั้งทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเรามีการปรับองศานะครับ เพื่อทำการยกระดับเวทีเสียง นะครับในรถ ISUZU ตัว MU-X คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราทำการทดสอบมิติและเวทีเสียงกันดูนะครับ ให้สังเกตนะครับการถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีครับได้โดดเด่นนะฮะเสียงร้องเนี่ยโปร่งใสกังวานเก็บรายละเอียดได้ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูครับ
Don't mind if you put me out, just like a candle flame. I don't care if you slam the door, leave me in the rain. You can cheat me blind. You can lie. But you can't break my heart. No, you can't break my heart. It's still broken from the time before. I don't mind if you cut me down and watch me die. I don't care if you shop around.
ครับหลังจากที่เราทำการทดสอบฟัง การถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีครับได้ชัดเจนนะครับ เสียงเขาร้องโปร่งใสกังวานโดยเฉพาะการทำงานของเจ้าตัว sub box กับเจ้าตัวลำโพง midrange ทำงานความถี่ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ฟังนะครับได้หลากหลายสไตล์นะครับนี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ ISUZU ตัว MU-X คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์ใหม่ๆ เราก็จะมานำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ชมในคลิปต่อไปนะครับ จาก OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับขอมีความสุขกับการฟังเพลงนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ